วุฒิสภาผมปริญญา มุเชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา ขอบคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติตันเจริญนะครับที่ท่านกลับมาสู่รัฐสภาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ วันนี้เองนะครับเป็นประเด็นฮอตอิชชูสำคัญของพี่น้องคนไทยโดยประเทศไทยเราเองเราบอกเลยครับเป็นเมืองพุทธและเมืองพุทธหนอเป็นแบบนี้แล้วใช่หรือไม่นะครับกับวิกฤตศรัทธาในพุทธศาสนานะครับที่ท่านเห็นข่าวเลยครับว่าประเด็นสำคัญคือพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ สมัยก่อนเราจะเห็นครับว่าเป็นพระสงฆ์ลูกวัด มั่วสีกา ยาเสพติดต่างๆนานาวันนี้เราได้ตีแผ่สังคมอันใหม่ขึ้นมานะครับว่าชั้นผู้ใหญ่ ถึงชั้นราชาคณะเองนะครับที่มีพฤติกรรมเลวทรามทำให้ศาสนาเสื่อมอย่างยิ่งแล้วมันทำลายความรู้สึกคนไทย มากแค่ไหน ท่านรัฐมนตรีครับวันนี้ปัจจุบันเองเนี่ยครับในประเทศไทยเรามีวัดอยู่จำนวนมากมายพี่น้องประชาชนก็เข้าวัดทำบุญกันอย่างศรัทธาแล้วยิ่งในยุคเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ครับที่พึ่งทางจิตใจที่ดีที่สุดก็คือวัดนั่นเอง เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับก็เพิ่งผ่านวันอาสาฬหะและวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของไทยเรามาเองนะครับแล้วก็เกิดประเด็นสังคมที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับจากประเด็นข่าว ต่างๆนานาท่านคงรู้จักดีนะปัจจุบันนะครับว่าชื่อนี้ชื่อดังเลยครับสีกากอฟ เล่าให้ท่านฟังครับว่า ผมเองอยากได้สีกากอฟแบบนี้อีกร้อยคน เพื่อมาขุดเลยครับพระเร็วๆพระชั่วๆจะได้รื้อศาสนาให้มันกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะครับ ก็วันนี้เองนะครับเดี๋ยวผมต้องเท้าความเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังนะครับในอดีตเรามีพระดัง พระดังในเรื่องแย่ๆนะครับโดยเฉพาะอดีตเริ่มจากพระยันตะเองก็ตามนะครับที่มีประเด็นการมั่วสีกานี้ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่ประชาชนชาวไทยเนี่ย ศรัทธาท่านกันอย่างล้นหลาม สิ่งนี้เองนะครับก็ เรื่องทางเพศ ที่ทำให้ท่านใจแตกกลายเป็นเด็กใจแตกจนถึงวันนี้ท่านอาจจะไปสู่โลกพิภพของท่านอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาสมีเจี๊ยบอดีตพระมหาปรริญญาธรรมเก้าประโยควัดมหาธาตุ มีเมียเกือบสิบคนอันนี้ข่าวเก่าเลยนะครับท่าน พระมีเมียได้แล้วนะครับพระนิกรพระนักเทศอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ พระภาวนาพุทโธอดีตเจ้าวาดวัดสามพรานร่วมมือกับแม่ชีร่วมข่มขืน หลอกข่มขืนนะครับเด็กชาวเขา พระอิสระมุนีอดีตเจ้าวาดวัดธรรมวิหารอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีมีสัมพันธ์กับฆราวาส โดยเฉพาะกับสีกาคนสนิทนะครับ พอสนิทกันก็ได้กันซะเรียบร้อยนะครับ อันนี้คนนี้คนดังเลยครับเณรคำหรือหลวงปู่เณรคำนั่นเอง สำนักสงฆ์ขันติธรรมภาคผู้เยาว์ต่ำกว่าสิบห้าปีกระทำชำเราเด็กฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินอันนี้หลายคดีมากมายรวมถึงพระหนุ่มหล่อคนดังนะครับพระกาโตะรักษาการเจ้าวาดวัดเพ็ญญาติอำเภอฉวางนครศรีธรรมราชมีสัมพันธ์กับสีกาทุกท่านคงรู้จักดีครับบนสันเขื่อนนะครับ ก็ก็เป็นตัวช่วงหนึ่งที่เราจะพูดถึงเรื่องสันเขื่อนสันเขื่อนปัจจุบันกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะครับมีการแสดง เอ็ม วี เรียบร้อยนะครับแฟนคลับยังเหนียวแน่นอย่างเช่นเดิมนะครับ กลับกลายเป็นคนที่ประพฤติผิดมา เองกลับกลายมีชื่อเสียงอย่างโด่งดังดังมากมาย จนมาถึงปัจจุบันเองนะครับในภาพเองเนี่ยครับในสไลด์ที่ผมให้ท่านดูบนหน้าจอเนี่ยครับวันนี้เองเราจะเห็นปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับสีกากอล์ฟคนดัง เล่นไปแล้วครับชั้นเทพไม่รู้กี่คนนะครับจนถึงมหาไล่มาวัดดังแค่ไหนต่างๆแล้ววัดต่างๆนานาเนี่ยครับเป็นวัดที่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความศรัทธาค่อนข้างมากผมยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานครเช่นวัดปากน้ำภาษีเจริญหรือวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยครับ นั่นเองทำไมนะครับหรือปัจจุบันนี้เองเขากำลังตามอยู่ในวัดชูจิต ซึ่งแต่ละวัดนี่ครับเป็นวัดดังทั้งหมดเลยณวันนี้เองนะครับที่เราจะเห็นว่าพฤติกรรมต่างๆเองที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าวันนี้เองพระเป็นอะไร เรามีการควบคุมกำกับดูแลมากน้อยแค่ไหนในกรรมการมหาเถรสมาคมเองทราบดีครับว่า ในทางโลกก็คือทางเราประชาชนเนี่ยอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับทางท่านมากไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับท่านท่านจะปล่อยให้ภาพนี้เหรอครับ พวกเรากราบแทบตายกราบเท้าท่านวันนี้ท่านไปกราบตีนเมียเรียบร้อยแล้วครับ คือสภาพเองเนี่ยครับมันทำร้ายจิตใจ พี่น้องชาวไทยพุทธแค่ไหน นะครับที่ท่านเองเนี่ยครับเราอุตส่าห์ไว้ใจ ในศาสนาในการที่เราดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่ผมย้อนกลับไปวัดไร่ขิงที่มีประเด็นก่อนหน้านี้ครับทั้งเรื่องเงิน สิ่งที่เราสังเกตที่สำคัญเลยครับณปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาไม่ไปหาอาเสี่ยแล้วครับเขามาหาเจ้าวาดดีกว่าครับรวยกว่าเสี่ยเป็นไหนๆนะครับ ก็ที่เหมือนของพระแย้มเนี่ยครับ พระแย้มเองเนี่ยเขาทำอะไรครับ เขาทั้งมีเงินนะครับเปย์สาวอย่างเรียบร้อยเลยครับสุดท้ายเป็นไงครับในปัจจุบันเองโอเคอาจจะตามเกี่ยวเรื่องดำเนินคดีต่อไปในอนาคต ผมจึงมีประเด็นคำถามท่านรัฐมนตรีนะครับอยู่สี่ข้อคำถามนะครับ อยากถามท่านรัฐมนตรีครับว่ารัฐบาลและสำนักพุทธมีการวางแผนในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ร่วมกับกรรมการมหาเถรสมาคม ทำไมผมต้องถามคำนี้ว่าต้องร่วมกับกรรมการมหาเถรสมาคมเพราะว่าเราไปกำหนดต่างๆนานากับของวัดเองกับพระเองคงไม่ได้นะครับคงจะต้องท่านคงต้องร่วมกับกรรมการมหาเถรสมาคมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนเรื่องสำคัญที่ต้องช่วยกันแก้ต่อไปนะครับประเด็นคำถามที่สองนะครับท่านการดำเนินคดีกับ สมีทั้งหลายนะครับ สามารถทำได้หรือไม่ นะครับทั้งเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ สวาทจะในวัดหรือที่ไหนก็ตาม และก็ประเด็นสำคัญคือเกี่ยวกับการเงิน ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า สาวๆที่มาหาบรรดาเจ้าวาดทั้งหลายเนี่ยครับไม่มีอะไรเลยครับพระรวยครับเงินทั้งนั้นทุกวันนี้พูดกันต่อนัก เลยครับว่า ข้าราชการนักการเมืองยังไงก็สู้พระไม่ได้ครับพระรวยกว่าเยอะนะครับ ประเด็นที่สามนะครับในอนาคตรัฐบาลจะมีการตรวจสอบเงินวัดอย่างจริงจังเมื่อไหร่ หรือจะแก้กฎหมายเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเงินวัดได้ง่ายให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพื่อแก้ปัญหาเช่นนี้ในอนาคตได้อย่างไร นะครับ คำถามสุดท้ายครับรัฐบาลควรเร่งผลักดันพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนาได้แล้วหรือยัง เพื่อกำหนดโทษ นะครับว่าอาจจะยกตัวอย่างครับว่าหากกระทำความผิดปาราชิกเช่นนี้นะครับให้เสื่อมเสียทางพระพุทธศาสนา แบบนี้เอง มีโทษอาญาจำคุกได้หรือไม่นะครับ คือการที่เขาจะมาบวชเป็นพระเองเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องคิดนะครับว่าคุณมาเพื่อจิตใจเพื่อทำให้คนพ้นกิเลสณ ปัจจุบันเนี่ยครับพระสอนให้พวกเราพ้นกิเลสแต่ท่านมีทั้งกิเลสและตัณหาอยู่ในตัวท่านเอง นะครับผมย้อนไปครับในอดีตเองเนี่ย ในสมัย รัชกาลที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยเขาเขามีลงโทษกระทั่งจองจำตีเฆี่ยน แต่เราคงเอากลับมาเรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับ แต่ผมมองว่าณปัจจุบันเองท่านรัฐมนตรีเองอาจจะต้องประสานหาวิธีการนะครับอย่าปล่อยให้ปัญหาศรัทธาในศาสนาเนี่ยครับเกิดขึ้นโดยเฉพาะศาสนาพุทธที่วันนี้เองประชากรชาวไทยพุทธมีจำนวนมหาศาลมากมายและกลับกลายเป็นเริ่มเสื่อมศรัทธามากยิ่งขึ้นก็คงต้องฝากท่านรัฐมนตรีต่อไปครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพ ท่านสมาชิก ที่ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านสวปริญญา วงษ์เชิดขวัญ ที่ได้นำเรื่องวิกฤตศรัทธาในพุทธศาสนา ซึ่งเป็นข่าวที่ประชาชน ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นข่าวใหญ่มาก แล้วก็ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย แก่ผู้นับถือศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนิกชน เรื่องนี้สะเทือนขวัญมากครับเป็นที่กล่าวขวัญกันมากทุกวงการ มีความเป็นห่วงกับทุกวงการ ท่านชี้แนะมาเรื่องหนึ่งว่า น่าจะให้คนแบบสีกากอล์ฟมีเยอะๆเพื่อจะปราบปรามพระที่ไม่ดีเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะตอนนี้มันเสื่อมมากแล้ว ไอ้การที่คนเกิดวิกฤตศรัทธาเนี่ย มันเกิดจากพระสงฆ์เป็นตัวที่บุคคลตัวพระ แต่จริงๆที่เรานับถือพุทธศาสนาคือเรานับถือคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นต้องแยกกันที่เราไปทำบุญที่วัดก็ดีไปทำอะไรก็ดี ส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปเพื่อจะให้ศาสนาพุทธเนี่ยได้สืบทอดต่อไป นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของสงฆ์เนี่ย มันมีวิธีอื่นครับนอกจากจะส่งสีกาไปเยอะๆเงี้ย เดี๋ยวมันจะยิ่งเสื่อมเสียกันใหญ่ ก็คือเรื่องนี้ผมได้ให้นโยบาย สำนัก พุทธศาสนา ว่าต้องทำงานในเชิงรุกนะครับเพราะว่า วัดต่างๆที่อยู่ตามบ้านนอกก็ดีตามในเมืองก็ดีหรือตามในกรุงก็ดีเนี่ย ทำไมประชาชนรู้ว่าพระองค์นี้ปฏิบัติไม่ดีทำยังไง ยักยอกเงินวัดยังไงเอาเงินวัดไปทำอะไร ไปแอบมี เสพเมถุนกับใครกับชาวบ้านยังไงแล้วทำไมสำนักพุทธไม่รู้ ผมยังตอบว่าสำนักพุทธว่าตั้งนี้ต่อไปต้องทำงานเชิงรุกคือต้องไปหาข่าวจาก พวกเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปหาข่าวจากชาวบ้านคือต้องรุกมั่งแหละครับ ก็ได้ได้มอบนโยบายไปซึ่งผมเองเพิ่งมารับ งานยังไม่ถึงอาทิตย์พร้อมๆกับรัฐมนตรี ธีรัตน์นี่แหละครับยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชมยังไม่ได้ไปเยี่ยมฟังบรรยายสรุปจากสำนักพุทธเลย นะครับก็เกิดเรื่องนี้ก่อนเพราะฉะนั้นข้อมูลลึกๆก็สั่งกันทางทางโทรศัพท์ ทีนี้คำถามต่อไปที่ท่าน ถามว่ารัฐบาล จะแก้ไขอย่างไร ร่วมกับมสเพราะว่าการควบคุมพระสงฆ์ เป็นเรื่องของมหาเถรสมาคม การออกพระธรรมวินัยพระวินัยปิฎกอะไรต่างๆนะครับเป็นเรื่องของมหาเถรสมาคมซึ่งสำนักพุทธเป็นเพียงแค่เลขารับนโยบายมีนโยบายมีข้อกำหนดมีกฎเกณฑ์อะไรเนี่ย แล้วสำนักพุทธก็มาประกาศ เป็นกฎกระทรวงก็ดีหรือเป็นอะไรก็ดีนะเป็นข้อกำหนดต่างๆในการบังคับใช้กับพระสงฆ์ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยร่วมกับมหาเถรสมาคมเราก็พยายามจะประสานกับมหาเถรสมาคมอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนเรื่อง จะดำเนินการคดี กับ พระ ที่ ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบนะครับผิดพระธรรมวินัยเนี่ยหรือท่านเรียกว่าสมีหมายถึงว่าพวกสึกไปแล้วเนี่ยนะ ตรงนี้ต้องกราบเรียนตรงๆว่า ปัจจุบันเรายังไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายใดเลย ที่กำหนดให้พระภิกษุสงฆ์ที่เสพเมถุน หรือแม้กระทั่งสีกาเองที่ไป เสพเมถุน กับพระ ยังไม่มีกฎหมายเอาผิดเลยครับ ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการแก้ไขก็คือต้องรีบออกกฎหมายตอนนี้ต้องรีบร่างกฎหมายโดยด่วนนะครับร่างพระบัญญัติสงฆ์เนี่ยเพิ่มโทษ ให้พระที่ไปเสพเมถุนที่ผิดพระธรรมวินัยต้องมีโทษ ถึงจำคุก ทั้งปรับทั้งจำหนึ่งค่าปรับก็คงจะ หลายหมื่นจนถึงแสนกว่า หรือแม้กระทั่งสีกาเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะในขณะนี้ถ้าเรื่องเสพเมถุนอย่างเดียวเนี่ยเรายังเอาผิดไม่ได้แต่ถ้าหากว่า สีกาไปทำผิดอย่างอื่นอย่างเช่นล่อลวงข่มขู่ อะไรก็แล้วแต่หรือใช้โทรศัพท์แชทคุยกันเราก็เอาผิดทางกฎหมายอาญาอื่นๆนะครับ เช่นล่อลวงมั่งหรือกฎหมายทาง เทคโนโลยีมั่งนะครับเช่นนี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามเราจะรีบออกกฎหมายตอนนี้ได้ร่างแล้วละครับก็คิดว่าภายใน สามสี่ เดือนนี้ก็จะมีการแก้กฎหมายและอาจจะรวมไปถึง การเอาผิด เรื่องนี้อาจจะรวมไปถึง ผมอาจจะรวมไปถึงการ เรี่ยไรหรือการบริจาค และในเฉพาะยิ่งคำถามที่ท่านพูดถึง การบริจาคการเงินของวัดเนี่ย จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมหาเถรสมาคมมีกฎ ออกเป็นระเบียบเป็นกฎกระทรวงแล้วนะครับ จะเริ่มใช้หนึ่งตุลาคมนี้จะเริ่มใช้หนึ่งตุลาคมนี้กฎกระทรวงนี้ออกมาแล้วครับ ว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยทุกวัด ที่มีเงินบริจาค ทุกวัดจะต้องนำเงินบริจาคเนี่ยเข้าสู่บัญชีธนาคารไปเปิดบัญชีธนาคารใน ที่วัดตั้งอยู่นะครับในพื้นที่ที่วัดตั้งอยู่ โดยเฉพาะยิ่งวัดเนี่ยห้ามถือเงินสดเกินหนึ่งแสนบาท เรากำหนดไว้เลยทุกวัดนี่ห้ามมีเงินสดเกินหนึ่งแสนบาทเงินที่เหลือต้องเข้าบัญชีหมดแล้วนอกจากนั้นเนี่ย ทุกเดือน ทุกวัดต้องทำ บัญชีรายรับรายจ่าย ให้กับสำนักพุทธทุกเดือน แล้วก็ปีหนึ่งก็สรุปอีกทีหนึ่งนะครับทุกเดือนนี้ต้องมีรายรับรายจ่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะควบคุม การใช้เงิน รายรับรายจ่ายของวัดอย่างใกล้ชิด ตรงนี้ก็คงจะ แก้ไขไปได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าต้นเหตุที่เราดูกันจริงๆนะครับเหมือนที่ผมสัมภาษณ์ไปว่าต้นเหตุ ของที่มันเกิดเหตุที่วิกฤตศรัทธาหรือการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ชอบของสงฆ์เนี่ย เกิดจาก ทรัพย์ทั้งนั้นแหละครับ พอมีวัดมีเงินมาก พระมีเงินมากเจ้าอาวาสมีเงินมาก ก็จะเจอเจอพวกมิจฉาชีพ ซึ่งเป็นผู้หญิงก็เป็นที่ข่าวนะครับเข้าไปตีสนิทก็พยายามจะ ไป หลอกลวงล่อลวง โดยเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้ ท่านก็บำเพ็ญศีลมานานมีผู้คนเคารพนับถือมาก แต่ท่านคงจะ รักษาไตรสิกขาไว้ไม่ได้นะครับก็คืออาจจะ ขาดสติไปชั่วคราว เลยถูกล่อลวงนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเกิดมาจากเหตุต้นเหตุก็คือการที่มีทรัพย์มากเราต้อง แก้ปัญหาตรงนี้ก่อนก็โดยการที่ให้เอาเงินทั้งหมดไปเปิดบัญชีธนาคารห้ามมีเงิน ไว้ที่วัดเกินหนึ่งแสนบาทนะครับแล้วก็เราจะควบคุมรายรับรายจ่ายของวัด อย่างดีเลยครับเราต้องรายงานทุกเดือน ตรงนี้ก็คิดว่าพอจะแก้ไขปัญหาไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับที่ท่านถามมาถ้าท่านมีอะไรก็ก็เชิญต่อครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านปริญญามีอีกไหมครับเชิญครับ
ครับกับเรียนท่านประธานครับผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างมากครับก็อยากให้ท่านเร่งผลักดันในตัวกฎหมายเนี่ยครับแบบที่ท่านบอกครับว่ามันมีหลายข้อกฎหมายในการบัตรเปิดประชุมใหม่นี้เข้ามาผมต้องฝากท่านนะครับว่าปัญหานี้เองท่านก็ทราบดีครับว่าเราไปทำบทลงโทษอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีบทลงโทษที่เกี่ยวข้องยกเว้นประพฤติผิดในส่วนของคดีอาญาหรือคดีทางแพ่งที่เป็นคดีทางโลกแต่ณปัจจุบันเองที่เราเห็นเนี่ยครับ คดีมากมาย เลยที่เกี่ยวกับของพระ ที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของมหาเถรสมาคมและผมเชื่อครับว่า เวลาเราขุดกันต่อไป อนาคตเราไม่อยากเห็นนะครับ ว่าชั้นที่สูงกว่าชั้นเทพแล้วมีคดีเสพเมถุนเกิดขึ้นในอนาคต เราต้องรีบดึงวิกฤตศรัทธาเนี่ยครับกลับมาให้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับก็คงอย่าให้เหลือแค่พระดีคือแค่พระพุทธรูปเลยครับท่าน ก็คงต้องฝากท่านรัฐมนตรีไว้ด้วยนะครับในการเร่งช่วยแก้ปัญหาก็ต้องขอจริงๆครับว่าถ้าทันในยุคท่านช่วยผลักดันเรื่องนี้เริ่มเปิดเรื่องนี้มาเป็นเรื่องความสำคัญก่อนก็คงคิดว่าความศรัทธาของประชาชนชาวไทยพุทธเองก็จะกลับมาเข้ามาถึงท่านอย่างเช่นเดียวกันนะครับต้องขอขอบคุณท่านมากครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับเชิญ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ต้องขอขอบคุณท่านสวปริญญา ที่ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยแทนประชาชนนะครับผมรับปากว่าจะรีบไปดำเนินการออกกฎหมาย ร่างกฎหมายนะครับอย่างเร็วที่สุด ก็คิดว่าคงไม่กี่เดือนแล้วครับเพราะกฎหมายพอร่างจากจากสำนักพุทธเสร็จแล้วเนี่ยก็คงต้องผ่านไปที่ กฤษฎีกา นะครับแล้วก็คงจะเข้าครม.ทำประชาพิจารณ์ ก็จะพยายามจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้รับปากเพราะว่าเรามีความเป็นห่วงเป็นใย ไม่ต่างกันแล้วครับ เพราะเราในฐานะตัวแทนประชาชนทั้งประเทศ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดโดยเฉพาะการปกป้องพุทธศาสนาซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศชาตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมรับปากท่านว่าจะรีบไปดำเนินการนะครับต้องขอบคุณท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่าน